ขอสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบ lightweight เบาต่ำๆที่ชื่อว่า F สิบหก A B Fighting Falcon ซึ่งพัฒนาโดย General Dynamics มันคือเครื่องบินรบที่โดดเด่นเรื่องความคล่องตัว สูงสุดในยุคของมันพร้อมติดอาวุธคู่ใจเจ๋งๆ และระบบควบคุมทันสมัย เครื่องบินรุ่น F สิบหก A เป็นที่นั่งเดี่ยวส่วน F สิบหก B เป็นรุ่น สอง ที่นั่งใช้สำหรับฝึกบินโดยมีผู้เรียนที่เบื้องหน้าและครูฝึกอยู่ด้านหลัง รุ่น B เหมาะกับการฝึกอีกทั้งยังรักษาศักยภาพการรบไว้ได้อย่างครบถ้วน F สิบหก A B ใช้เรดาร์ AN APG หกสิบหก ซึ่งเป็นระบบจานเลเซอร์ X-band แบบ Pulse Doppler ทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายทั้งบนอากาศและพื้นดินได้อย่างดี มีโหมดการทำงานราว สิบ โหมดรองรับทั้งกลางคืนและสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้รุ่น BLOCK สิบห้า ได้อัปเกรดเป็น AN APG หกสิบหก V สอง ที่รับสัญญาณได้ไกลขึ้นเสถียรกว่าเดิม ระบบควบคุมการบินแบบ fly by wire คืออีกจุดเด่นของ F สิบหก มันใช้คันบังคับข้าง Side Stick ส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังระบบควบคุมแทนระบบสายเคเบิลแบบเก่า ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินในภารกิจที่มีแรง G สูงเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น มาดูข้อมูลทางเทคนิคกันสักเล็กน้อย F สิบหก A B ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งศูนย์ศูนย์ P W สองศูนย์ศูนย์ หรือ F หนึ่งศูนย์ศูนย์ P W สองสองศูนย์ ให้แรงขับสูงสุดราว สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ ปอนด์แรงขับ Thrust เมื่อเปิด Afterburner ความเร็วสูงสุดราว หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง เพื่อประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ชั่วโมง ที่ความสูง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ฟุต ราว สิบสอง กิโลเมตร และบินต่อเนื่องได้ในระยะราว ห้าร้อย ไมล์ แปดร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในพานกิจการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน ที่สำคัญคือโครงสร้างเบาแต่แข็งแรง F สิบหก สามารถทนแรง G ได้ถึง เก้า G เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถังและใช้ canopy แบบฟองสบู่ Bubble Canopy มอบทัศนวิสัยรอบทิศทางให้กับนักบินอย่างยอดเยี่ยม อาวุธมาตรฐานของรุ่น A B คือปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็น เอ หนึ่ง ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร หก ลำกล้องและติดจรวดอากาศอากาศ Sidewinder หรือสปาโร่บนปลายปีกอีกทั้งมี hardpoint เพิ่มเติมถึง เก้า แห่งสำหรับติดตั้งอาวุธอื่น ๆ อย่างหลากหลาย เครื่องบินรุ่น F สิบหก A B Block สิบห้า เป็นรุ่นที่ผลิตมากที่สุดทั้งในสหรัฐอเมริกาและส่งออกหลายประเทศ โดยมี F สิบหก A Block สิบห้า จำนวน เก้าร้อย เครื่อง และ F สิบหก B Block สิบห้า อีก แปดสิบสาม เครื่อง ไม่ใช่แค่ฝูงบินสหรัฐอเมริกาที่ใช้แม้แต่กองทัพอากาศของ North Atlantic ก็เข้าร่วมโครงการแบ่งปันเทคโนโลยีนี้ เช่นเบลเยียม เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ และโปรตุเกสที่ร่วมกันผลิตและประกอบ F สิบหก สำหรับกองทัพของตนเองเพิ่มความสามารถในการซ่อมบำรุงและเตรียมใช้งานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบการณ์รบจริงของ F สิบหก ในสงคราม Gulf War ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นเครื่องบินที่ออกปฏิบัติการมากที่สุด โจมตีฐานทัพอากาศโรงงานอุตสาหกรรมและที่ยิงขีปนาวุธสกัด สกุตได้สำเร็จอย่างมากมายภารกิจในสงครามต่อมาทั้ง Suppression of Enemy Air Defenses SEAD Close Air Support ซี เอ เอส และ Forward Air Control แฟก ก็ได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง ภารกิจหลังเศษ เก้า ส่วน สิบเอ็ด เช่น Noble Eagle Enduring Freedom และ Iraqi Freedom ก็มีการใช้งานบินนับพันภารกิจโดย F สิบหก เช่นกัน มาดูวิธีเล่าในตอน Air ตอ เจ็ตปะทะ missile กันครับ ภาพเคลื่อนไหว cutaway หรือ ซี จี ของเครื่องบินขณะบินเร็วและกางปีก เสียงบรรยายเน้นเทคนิคและความคล่องตัว คุณเห็นไหมว่า F สิบหก นี่มันหมัดเด็ดของวงการมันเชื่อมโยงระบบเรดาร์ AN APG หกสิบหก ที่ตรวจจับได้ทั้งบนฟ้าและพื้นดิน และระบบ fly by wire ที่ตอบสนองไวแม้ในสถานการณ์สุดขีด บวกกับความสามารถของอาวุธในมือ ทั้งปืน ยี่สิบ มิลลิเมตร และจรวดนำวิถีทำให้มัน แอร์เลอร์ตอ ได้เหนือกว่านักล่าวัยใหม่หลายเจเนอเรชัน ขึ้นภาพแสดง cockpit จริง และ side stick ในการควบคุม ซี จี และมุมกล้อง Inside Cockpit cockpit ของมันให้มุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย canopy ฟองสบู่ บังคับด้วย side stick แบบไฟฟ้าทำให้ตอบสนองได้รวดเร็วทนแรง G สูงถึง เก้า G นั่นคือสาเหตุว่าทำไม F สิบหก ถึงคล่องตัวแบบสุดๆ ถัดไปภาพยิงจริงหรือ ซี จี ยิงจรวด ลองดูจุดเด่นของอาวุธที่อยู่ใต้ปีก มันรองรับ payload ได้กว่า หก เมตริกตัน มี hardpoint ถึง เก้า แห่งอาวุธที่ใช้ได้หลากหลายทำให้ F สิบหก ต่อสู้ได้ทั้งเวลากลางวันกลางคืนและทุกสภาพอากาศ ถ้ามีภาพจริงในสนามบินหรือขณะ take off หรือ ซี จี ไอ ตามจังหวะจะเพิ่มอารมณ์ และอย่าลืมว่าเครื่องบินรุ่น BLOCK สิบห้า ถูกสร้างจำนวนมากที่สุดในจักรวาล F สิบหก รวมถึงส่งไปให้หลายประเทศเช่นไทยของเราก็มี F สิบหก BLOCK สิบห้า ในสเกลที่สำคัญ นี่คือเครื่องบินที่สร้างด้วยหลักการแบ่งปันทางยุทธศาสตร์ระหว่างชาติในยุคสงครามเย็น สรุปภาพรวม สรุปแล้ว F สิบหก A B Fighting Falcon คือเครื่องบินรบ multirole ที่ทดลองและพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลากหลายปฏิบัติการ ตั้งแต่สงคราม Gulf War ต่อต้านก่อการร้ายไปจนถึงภารกิจรักษาอธิปไตยมันคือเครื่องบินแห่งความคล่องตัว การตอบสนองและความเชื่อถือได้ที่สุดแห่งยุค ปิดท้ายด้วยภาพเครื่องบินบินทะยานเข้าสู่พระอาทิตย์ พร้อมข้อความหรือโลโก้ช่อง นี่คือ General Dynamics F สิบหก A B Fighting Falcon เสียงเตือน แอร์เลอตอ เจ็ตปะทะ missile ขอบคุณที่ติดตามครับ